วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจของ Blox Fruits กดเพชรและ Stardust ใน map ของ All Star กด Reload Token และ Battle Pass ใน map ของ Anime Adventure และ map อื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Roblox ครับ map All Star Tower Defense นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมจะรีวิวนะครับผมตัวละครที่อยู่ใน Star Pass นะครับ เนื่องจากว่าผมลืมนะครับ อันนี้คือจริงๆ แล้วผมลืมแล้วก็คือถึงคิวมาแล้วด้วยนะครับ นั่นก็คือนี่เลยครับผม Eternal Alchemist หรือว่า Dante นะครับจากเรื่อง Fullmetal Alchemist นั่นเองนะครับ ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ฟรีนะครับผมสำหรับใครที่ถึง tier ที่ ห้าสิบ ก็สามารถรับไปได้เลยนะครับฟรีๆสำหรับตัวดันเต้นะครับก็ตัวนี้จาก Fullmetal Alchemist นะคือถ้าผมหาแอนิเมชันไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าตัวละครนี้ผมไม่ค่อยได้เห็นมาเลยจำไม่ได้แล้วครับ ด้วยความที่ผมดู Full Metal มานานมากแล้วนะ บางทีอาจจะหาไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับ ก็รับกันเลย นี่คือดันเต้ครับผมแล้วก็ถืออะไรด้วยอ่ะ เหมือนเป็นตุ๊กตานะครับ โอเค เรามารอดูกันว่าเป็นยังไงครับสำหรับตัวละครนี้เป็นตัวละคร หก ดาวนะครับทุกคนนี่ฮะ ตัวนี้นะครับก่อนอื่นเลยเราก็ต้องทำเป็นเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ตัวนี้ตัวฟรีนะครับผมแนะนำว่าถ้าใครที่ เอ เอฟ เค ตอนนี้นะเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่ามันติดคูณ สี่ อีเวนต์อยู่นะครับตอนนี้นะครับ ก็จะทำให้คุณนั้นได้เวลตัวละครนั้นเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการฟาร์มเวลอ่า Star Pass ไปด้วยนะครับตอนนี้ มาดูครับว่า damage จะเป็นยังไงครับสำหรับ Eternal Alchemist หรือว่า Dante นะครับเป็นธาตุมืดยืนพื้นนะครับ damage อยู่ที่ แปดพันห้าร้อยหกสิบ ครับสี่วิโจมตีหนึ่งทีระยะ สี่สิบ นะครับแล้วก็ boost damage นะครับผม category เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มี ห้า ตัวเอ้ยมี หก ตัวนะครับค่าวางเนี่ยห้าร้อยนะครับทุกคนก็ถือว่าเริ่มต้นนะครับเป็นปกติของมันไม่มี blessing นะครับผมแล้วก็มีเป็นออร่าแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นชุดนักบวชนะครับตอนนั้นที่สู้กับพ่อของเอ็ดเวิร์ดเอลริดนะครับใครที่ไม่เคยดู Fullmetal Alchemist นะครับผมแนะนำให้ดูนะครับเนื่องจากว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ผมชอบมากๆอีกอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับผมดูเมื่อประมาณปี สองพันสิบสอง มั้งนานแล้วอ่ะนานมากแล้วผมผมจำไม่ได้แล้วแต่คือนานมากครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับคือคือสนุกเลยนะฮะลืมไปว่าโลกนี้มันรีวิวไม่ได้ครับเดี๋ยวผมไปโลกสองแล้วรีวิวกันครับ โอเคครับทุกคนครับมาเริ่มกันเลยครับผมเริ่มกับเริ่มกันแบบเร็วๆเลย ตัวละครนี้นะครับผมพอวางไปปั๊บนะครับจะเป็นแบบนี้ฮะนี่เลย ว้าวเป็นถือตัวละครของ เอเนลเหรอฮะตะบ่อยพลังนะครับไม่มีเสียงนะครับไม่เหมือนเอเนลเลยทุกคน นึงนะผมว่าเหมือนเอเนลมากแป๊บแป๊บแป๊บขออนุญาตขออนุญาต เออใช่ลูกตามันน่ะทำหน้าเหมือนเอเนลเลยอ่ะเดี๋ยวมันถือเอเนลได้ไงวะผมไม่เข้าใจเหมือนกันงงโอเคตีเร็วนะครับแล้วก็ตัวโคนเนี่ยถือว่าสั้นพอสมควรนะแต่ตีเร็วก็เรียกได้ว่าก็ได้อยู่นะครับสำหรับการลง raid นะแต่ต้องรอดูกันว่ามันจะดีขนาดไหนนะครับก่อนอื่นเลยเรามาอัพกันดีกว่าครับขั้นแรกครับเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ครับแต่ก่อนเออผมลืมฝากกดไลค์กันด้วยครับวิดีโอนี้นะทุกคนรบกวนด้วยครับ thank you ครับผมขั้นแรกครับ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ damage สามหมื่นสี่พัน ขั้นที่สองครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน damage เป็น หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับระยะหนึ่งร้อยนะครับนี่นะฮะก็ระยะแอนิเมชันใหม่ครับชื่อว่า Stone Brawl ครับผม Corruption นะครับนี่ฮะ อ่าระยะนะครับผมก็ถ้าตีจากไกลๆเนี่ยก็โอเคอยู่นะ แต่ยังไงก็ตามครับผมก็ไม่ชอบการโจมตีที่เป็นประเภทนี้นะ โอเคคราวนี้เรามาดูกันว่ามันตีเป็นยังไง นี่ไง stone อ่าใช้เหมือนแปรธาตุนะครับ เอาเฮ้ยเดี๋ยวก้อนหินนะ เอาก้อนหินมาแค่ดีอันเดียวเหรอ What โอเคไม่เข้าใจเหมือนกันครับก็เรามาครับ สองหมื่นสามพัน ครับ damage เป็น สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน โอเคครับตัวละครนี้ใช้เงิน สี่หมื่น นะครับทุกคนดูนะมันมี infinite นะครับแล้วก็ rate นะครับให้ดูนะครับอันนี้คือ rate นะ สี่หมื่น นะครับ damage สามแสน อ่าสิบวิโจมตีหนึ่งทีแล้วก็นี่คือระยะนะครับส่วนตัวผมคิดว่าไปเล่นตัวอื่นดีกว่านะตัวละครนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะครับอืมผมรู้สึกว่ามันก็เฉยๆอะแต่ต้องรอดูว่า Infinite มันจะเก่งไหมนะครับโอเคคราวนี้เรามาดูขั้น Infinite ครับขั้น Infinite เนี่ยใช้เงิน หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น นะครับ damage จาก สามแสนแปดหมื่น เนี่ยจะเป็น ห้า ล้านเลยแล้วกันนะครับห้าล้านนะครับจากสี่วิเป็นสิบสองครับแล้วก็แอนิเมชันใหม่ครับระยะหนึ่งร้อยเป็นหนึ่งร้อยห้าครับทุกคนดูนะ อัพนะ โอเคผมคิดว่าไปเล่นตัวอื่นน่าจะดีกว่านะครับตัวนี้ผมไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นี่คือ Dante นะครับมาดูกันแอนิเมชันสุดท้ายของเขา มันโยนนะขึ้นไปครับแล้วก็ เป็นป้อมปราการ อ๋อเปิดประตู เปิดประตูไอ้นี่ครับ เขาเรียกประตู เอ่อใครเคยดู Fullmetal ก็น่าจะรู้นะครับโยนไป เนี่ย เป็นประตู ว้าว ตัวดอเหรอเนี่ย <laughs> เหมือนตัวดอเลยโอเคผมขออนุญาตนะครับทุกคนผมจะทำการถ่ายรูปด้วยนะฮะ อันนี้เอาไปดูครับ เป็นลูกตาคราวนี้เรามาดูครับขั้น Infinite นะใช้เงินก็ สี่หมื่น นะครับผม แต่ว่าขั้นอ่า Infinite เอ่อขั้น rate เนี่ย สี่หมื่น นะครับแต่ขั้น Infinite เนี่ยประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนนะครับ สี่แสนแปดหมื่น โอเคคราวนี้มา buff ครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนอ่า rate นะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่น นะครับสี่วิโจมตีหนึ่งทีนะครับระยะก็ประมาณนี้นะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบก็ถือว่าไกลมากนะครับแล้วก็ตัวนี้นะตัวอ่า Infinite นะครับอยู่ที่สิบเจ็ดล้านนะครับผมสิบสองวิโจมตีหนึ่งที นี่ฮะก็ประมาณนี้ครับนี่คือตัวละครฟรีนะครับทุกคนก็ถือว่า ถ้าให้คะแนนผมให้แค่ประมาณหกแล้วกันนะครับถ้าไม่มีตัว rate ที่ไอ้นี่ก็ถ้าใครสายฟรีก็ถ้าได้ตัวนี้ไปก็เล่นได้อยู่นะแต่ว่าก็มีหลายๆตัวที่ดีกว่านี้นะครับทุกคนก็ในวิดีโอนี้ใครคิดเห็นยังไงกับตัวละครนี้ก็คอมเมนต์ดูนะครับผมว่าผมหาแอนิเมชันมันไม่ได้เพราะว่ามันค่อนข้างเก่านะเมมันเก่ามากแล้วก็ YouTube มันไม่ค่อยมีคนลงนะครับขออภัยด้วยฉะนั้นวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับใครได้ไปก็ถ้าอยากเล่นจริงๆก็ลองสุ่มหาตัวอื่นดีกว่านะครับธาตุมืดเนี่ยมีหลายตัวละครอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเลือกไม่ได้จริงๆต้องเล่นตัวนี้ก็เล่นได้นะครับถือว่าทำได้เหมือนกันเออตัวมันทำไม่ยากนะครับทุกคนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เอ เอฟ เค แป๊บเดียวก็ชิวๆแล้วนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ